สวัสดีครับ พบกับผมต้นตระกูลไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบทเพลงที่นำมาฝากกันในสไตล์ลูกทุ่งอีสาน เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ฝึกกันบ้างหรือเปล่า อย่าลืมนะครับ การฝึกร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่ เหมือนกับทานข้าวครับ ทำไมล่ะ ถ้าคุณไม่ทานคุณก็ไม่อิ่มใช่ไหม ก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่ฝึก คุณก็ไม่สามารถไปต่อได้ให้ถึงที่สุด ลองฝึกดู เปิดใจฝึกนะครับ ใครที่ชอบทางนี้จริงๆแล้ว รับรองไปได้ง่ายๆ แต่ถ้าใคร ฝึกขอพิธีแค่นั้นแหละ แล้วก็มาเรียนในชั่วโมงเรียน เป็นไปได้ยากครับ ถ้าได้การบ้านไปแล้วไม่ทำ ทุกวิชาครับ ไม่ใช่แค่ร้องเพลง เหมือนกันหมดครับ แต่วิธีการทำไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันไปทำนะครับ ทำด้วยความเข้าใจ ฝึกด้วยความเข้าใจ และก็มีระยะเวลากำหนดที่เราทำแล้วพอดี ไม่หักโหมเกินไปนะครับ อย่างเพลงที่นำมาฝากกันนะครับ จำได้ใช่ไหม เพลงที่ฝึกคลิปที่แล้วนั่นก็คือ ถิ่มให้อ้ายเหงาดีกว่าเจ้าเลิกกัน ให้อ้ายเหงาดีกว่าเจ้าเลิกกันถ้าเป็นภาษากลางครับ หูดีอยู่ดอก ว่าคนกระจอกควรอยู่มองใด ควรไร้ตัวตนต่อไป เจ็บแค่ไหนยอมรับความเศร้า ออดอ้อนคำฮัก คำมักง่ายของคนยามเหงา คนคันเวลาอย่างเราเป็นได้แค่เงา เมื่อเขากลับมา ฝึกไปแล้วใช่ไหมครับ หูดีอยู่ดอกเท่านั้นนะครับ จนมาถึง ทีนี้มาถึงท่อนนี้ครับ หูดีอยู่ดอกว่าคนกระจอกควรอยู่มองใด ควรไร้ตัวตนต่อไปเจ็บแค่ไหนยอมรับความเศร้า ออดอ้อนคำฮัก ตัวนี้จะยากนะคำว่าฮัก เสลือไม่ดีก็จะกลายเป็น เมื่อเหมือนกับสักครู่คือ ไม่เนียน ออดอ้อนคำฮัก เก็บลมเยอะหน่อยหนึ่งนะ ก่อนที่จะปล่อยคำว่าออดอ้อนเก็บลมหายใจ ออดอ้อน ออด เดเห็นไหมฮะมีดอเด็กอยู่นะ ออด อออ่างสองตัวแล้วก็ดอเด็ก ออด อ้อน เห็นไหมฮะ มีนอหนูอยู่ อ้อน อ้อน สังเกตครับคำ อ้อน อ้อน เชื่อมนะ อ้อนแต่จะปิดปากทันที ยังเป็นนอหนูอยู่ ออดอ้อน แล้วก็เชื่อมด้วยฮอนฮูกสระอือ อ้อน คำฮัก คำเป็นผ่านครับ คำผ่าน คำสั้น ออดอ้อน คำฮัก ฮัก ฮัก เห็นไหมฮะคำว่าฮัก แปลว่ารักนะฮะ ฮักเห็นไหมฮะฮาอาอักนะเชื่อมกันนะครับฮาอักออดอ้อนคำฮัก คำมักง่าย คำมักง่าย สังเกตอะไรไหมครับ มันเหมือนกับ เค้นไกลๆเค้นเสียงไกลๆคำว่าคำคำใช่ไหมเป็นคำที่ใช้ลมกระแทกคำนะฮะ ออดอ้อนคำฮักอันแรกไม่เน้นฮะออดอ้อนคำฮักคำมักง่าย เห็นไหม คำมักง่ายของคนยามเหงา ตรงนี้แผ่วลง เงาหงาบวกอูนั่นเองไงฮะเงา เงารูปปากยังมีสระอูข้างหลัง คน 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 เห็นไหมฮะ ท่อนต่อไปคนเนแล้วมีฮอนกฮูกสระอือเชื่อมคนคัน คันก็มีฮอนกฮูกสระอืออยู่คนคันเวลาเว เวลาถ้าจะให้ชัดให้เป็นพูดคำว่าอูบวกเว คนคันเวลาอย่างเรา ราอูเห็นไหมฮะ เป็นได้แค่เงา เป็นได้แค่เงา เมื่อเขา กลับมา ลองสังเกตดูว่าผมหายใจกี่ครั้ง รูปปากเป็นยังไง R E U A O R O ภาษาไทยมีนะ R E O R O E ไปดูว่ามีคำไหนบ้างที่รูปปากเราสามารถที่จะ ร้องออกไปแล้วชัดเจนสำคัญอีกอย่างนึงก็คือร้องต้องเปิดคอนะครับอย่าให้ขึ้นจมูก พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ